สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรง่ายๆอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับตากันค่ะ หลายๆคนนะคะเจอปัญหาใต้ตาคล้ำนะคะ รวมถึงนะคะริ้วรอยนะคะ ตีนกานั่นเองแล้วก็รวมถึงใต้ตาด้วยนะคะ นั่นก็คือครีมนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมดังต่อไปนี้เลยนะคะ1ค่ะเจลว่านหางจระเข้ ซึ่งมีวิตามินอ e สูงนะคะ ช่วยความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ แล้วก็วัสลีนค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้วัสลีนนะคะ cocoa butter นะคะ ตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่วัสลีนธรรมดานะคะ มันจะมี cocoa butter นะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงแบบล้ำลึกนะคะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนเดิม อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือนี่เลยขมิ้นชันนะคะ แคปซูลนะคะ เราใช้1แคปซูลเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการกันเลยค่ะ แบบง่ายมากๆนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ5นาที10นาทีก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ใช้ cocoa butter ที่เป็นเจลลี่แบบนี้นะคะ ประมาณ1/4ช้อนชานะคะ ใส่เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ หรือตามความชอบเราอะถ้าเราคิดว่ามันเหนียวมากเราใส่เยอะไปได้นะคะ แต่ในสูตรเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ คนคนคน คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ ในส่วนของขมิ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ขมิ้นชันไป1แคปซูลค่ะ ซึ่งจะมีปริมาณเยอะมากนะ ที่ใช้เป็นแคปซูลอย่างนี้เพราะว่ากินด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งเจลตัวนี้นะคะ สามารถทาทิ้งไว้ได้ทั้งคืนเลยนะคะ มันจะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใช้ในใต้ตากันค่ะ ค่อยๆแตะนะคะ ใต้ตา ทาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ทั้งคืนเลยนะคะ ทาทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แนะนำให้ทำกลางคืนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสีเหลืองนะคะ ติดหน้าเลยแหละ เช้ามาเราล้างหน้าออกหมดค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ